ครับผมอันนี้เป็นไม้ไผ่อัดสารเนาะ ที่ว่ามีความหนาที่สี่มิลสี่มิลตัวเนี้ยจะทำเป็นเพดานเนาะเพดานกั้นห้องอย่างเงี้ยเพราะเขาเขาจะมีความหนาอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าราคาค่อนข้างจะไม่สูงมากครับผมแผ่นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทนิดอย่างเงี้ยครับผมสี่มิลนี่นะ อ่าเพราะว่าสี่มิลมันจะมีทั้งด้านเรียบสองด้านแล้วก็ด้านหยาบด้านหนึ่งเงี้ยถ้าเป็นด้านด้านหยาบด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านหยาบ รุ่นประมาณนี้นะครับผมนะครับ <coughs> เราจะมีมีอยู่ประมาณสักสามชั้นอย่างเงี้ยครับผมสามสามชั้นที่แบบใส่ขวางอย่างเงี้ยเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่าจะเอาไปทำเพดานอย่างเงี้ยที่โชว์ด้านเดียว เราจะโชว์ด้านนี้ด้านเดียวก็ได้เพราะราคาค่อนข้างจะถูกราคาใกล้เคียงกับไม้อัดแผ่นสามมิลแต่ว่าสามมิลนี้ จะเรียบทั้งสองด้านเลยนะครับผมงานตอนนี้เขาป้องกันมอดแล้วอย่างเงี้ยเนาะป้องกันมอดที่เขาเอาไปใช้งานได้หลายหลายสิบปีครับมันจะทนกว่าไม้อัดโดนน้ำโดนอะไรพอก็พอได้อยู่เนี่ยแต่ว่าโดนน้ำเยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็ทำสต็อกไว้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นไผ่อัดนะอันนี้ล็อตนี้เป็นสี่มิลครับสี่มิลทั้งทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับผม สี่มิลแล้วก็เราก็จะสต็อกไว้ให้กับพี่ๆเนาะพี่ๆคนไหนที่ว่าจะเอาไป อ่าอ่าเอาเอาไปทำบ้านทำเพดานทำนู่นทำนี่หรือว่าเอาไปขายเอาไปจำหน่ายได้อย่างเงี้ยครับผม ไผ่อัดสี่มิลนี้มัน มัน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 ก็ตอบโจทย์พี่ๆเขาได้หลายๆคนเนาะเนี่ยครับผม แต่ละชั้นละชั้นตั้งละสิบละสิบละสิบอย่างเงี้ยครับผมก็จะส่งทั่วประเทศนะครับผมแต่ว่าต้องซื้อปริมาณเยอะๆหน่อยนะครับถึงจะจัดส่งได้แต่ว่าสี่มิลเนี่ยมันไม่สามารถที่ว่าจะม้วนม้วนพับส่งได้นะ คือสี่มิลนี้จะส่งเป็นแผ่นอย่างเงี้ยบางครั้งพี่ๆอ่าบอกว่าส่งทางพัสดุให้หน่อยดิมันมันจะส่งไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมันค่อนข้างค่อนข้างจะหนักอะครับผม ถ้าเราทำ ทำแบบที่ว่าเอา เอาเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยบางครั้งสี่สิบแผ่นห้าสิบแผ่นอย่างเงี้ยก็จะรบกวนให้พี่เขามารับเองที่บ้านนะครับผมแต่ว่าเออเวลาอ่าถ้ามันมีค่าจะส่งก็จะส่งได้นะแต่ว่ามันมันจะมี พี่ๆเขาต้องออกค่าขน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 ส่งเองอะครับผม สมมติก็ทำอยู่ประมาณสักสองไซส์นี่แหละที่ผมทำอยู่เนาะสองไซส์จะมีไซส์แบบอ่าหนึ่งหนึ่งมิลหนึ่งจุดห้ามิลก็เป็นลายเดียวกันอย่างเงี้ยครับเนี่ย นะครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแผ่นประมาณนี้อันนี้จะแผ่นแผ่นจะบาง อันนี้ส่วนมากที่ทำเอาไปทำเป็นกระท่อมไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่บ้านน็อกดาวน์ส่วนมากก็ใช้ตัวนี้หมดแหละครับ เนี่ยอันนี้ก็จะทำสต็อกไว้ให้กับพี่ๆไว้เนาะ งานงานเป็นไม้ไผ่อัดสารเนาะ บางคนก็เอาไปจำหน่ายอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะส่งม้วนหนึ่งก็ม้วนนี้ก็ก็จะส่งอยู่ที่ประมาณม้วนละสามสามสามไอ้ค่าจะส่งนะม้วนละสามร้อยบาทเงี้ยจะส่งทั่วประเทศนะครับผมนี่นะ เนี่ยไม้อัดแต่แต่ละชนิดแต่ละอย่างเนาะอยู่ที่ความชื่นชอบของพี่ๆเขาครับผมแต่มารับเองที่บ้านก็จะถูกหน่อยอย่างเงี้ยนะถ้าจะส่งให้จะมีค่าจัดส่งให้เท่านั้นเองที่มันจะแพงอยู่นิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆคนไหนที่อยากได้ไผ่อัดเนาะ ไผ่อัดอ่าเนี่ยไผ่อัดสามแผ่นอย่างเงี้ยครับผม ก็เราก็จะทำสต็อกไว้ให้พี่ๆหลายๆคนเนาะ ส่วนมากก็เป็นสี่มิลนะครับผมอันนี้สต็อกสี่มิลทั้งหมดเลยเนี่ย ครับผม โอเคนะครับ